พบกับผม Toze Channel ครับ กับชาลแบ็กที่สุดขีดครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการศิรินครสแควร์นะครับ เขตเมืองนครศรีธรรมราช หรือที่เข้าใจกันง่ายๆก็คือเซ็นทรานครนั่นเอง น้ำพุสีฟ้าเด็กนั่งตกปลา รวมถึงนกตัวนี้ ต้องที่นี่ครับ คาเฟ่อเมซอน ด้านในนี้ถ้าจำถ้าเราไม่ผิดนะ น่าจะเป็นโปรเจกต์ของโรงแรม ใช่ ซึ่งต้องรอกันต่อไปว่าจะเสร็จภายในปีไหนนะครับผม เดี๋ยวกะว่าถ้าเป็นไปได้จะมานอนสักคืนหนึ่ง ถ้ามีโอกาส <coughs> แต่สวยมากนะครับ อันนี้คือคาเฟ่อเมซอนครับ สไตล์นี่คือแบบมาแนวยุโรปเลยนะครับ โครงการศิรินครสแควร์นะครับแดดแดดแรงมากๆตอนเนี้ย <coughs> นะครับโอเค แล้วก็มาที่นี่ต่อเลยครับ ข้างเคียงคาเฟ่อเมซอนเนาะก็จะมีอ่าสเวนเซ่นนะครับผม ซึ่งแบบทรงนี้นะครับ ได้มาจากบ้านท่านขุนรัฐวุฒิวิจารณ์ ว่าแล้วก็เข้าไปด้านในเลยครับ มีที่นั่งหน้าร้านด้วยนะครับเนี่ย สบายๆ มาอย่างเท่ ได้ เดี๋ยวมาครับ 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 เดี๋ยวมาครับโหเกือบ ผมเกือบถูกหนีบ <laughs> ได้ ลอง ลองเล่นดูไหมครับผม อันนี้เป็นน้ำสีฟ้า ถ้าตรงนี้ผมอยู่ตรงบริเวณน้ำนะ ถ้าเดินไม่ดีตกน้ำมือถือตกน้ำที่ไปเลยนะ <laughs> หล่นเลยนะครับ ซื้อใหม่ <laughs> นะครับ สวยมากสวยมากอันนี้ เขาเรียกว่าถ้าใครไม่เคยมาลองมาดูได้ครับสเวนเซ่นที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน ไม่เหมือนของภูเก็ต ไม่เหมือนของน่าน ไม่เหมือนของยะลาแน่นอน รวมถึงของพิษณุโลกแน่นอน ไม่เหมือน ไม่เหมือนเลยนะครับ เพราะว่าที่ผมพูดมานี่คือเขาจะมี flagship store ซึ่งเขาเรียกว่าแต่ละที่แต่ละที่นี่หน้าตาไม่เหมือนกันเลย ออกแบบมาไม่เหมือนกันเลยนะครับ ใช่ และที่สำคัญครับตรงนี้มีชิงช้าให้นั่งด้วย ลองนั่งดูไหมครับ แต่ผมไม่นั่งนะ ใช่เนี่ยนั่งเลยก็ได้ นะครับผม โอเคได้เดี๋ยวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันพอดีพอดีเมื่อกี้สั่งไอติมไว้เดี๋ยวต้องไปเอาก่อน นะครับผม นี่ครับสวยมากจริงๆเหมือนมีผ้าม่านเหมือนแบบมีบ้านท่านขุนอะไรอย่างนี้ด้วย ช่วงนี้พักสักครู่ครับ